สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง บ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับ อ๋อมื้อนี้นะครับก็ วันที่สิบนะครับ วันที่สิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับตรงกับวันศุกร์นะครับผม ก็มีแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นของรัฐบาลไทยนะครับ ชุดตัดนะครับผม สำหรับชุดตัดงวดที่ผ่านมานะครับก็ ตัววิ่งตัวโหลดเข่านะครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับผมก็ เอาไปเบิ่ง คำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของ เอ่อ งวดวันที่สิบหกนี่นะครับผมก็มาเบิ่ง งวด อ่ามาเบิ่งสรุปนะครับเบิ่งสรุปงวดที่ ผ่านมาก่อนนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกนะครับผม อ่าเจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่งนะครับเจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่งข้างล่างออกหกสามนะครับ ข้างล่างออกหกสามนะครับผม ผลปรากฏว่านะครับปรากฏว่า ชุดตัดงวดที่ผ่านมานะครับผมก็เข้านะครับเข้าตัวรูดนะครับรูดบน นะครับเข้าทั้ง สองตัวนะครับให้หนึ่งกับเก้านะครับผมก็เข้าหนึ่งเข้าเก้านะครับเต็มเต็มนะครับทั้ง หลักร้อยแล้วก็ หลักหน่วยนะครับผม ส่วนรางนะครับ รางก็ให้หากับหกนะครับผม ก็ เข้าที่หกนะครับเข้าที่หกนะครับเน้นที่หกเข้าที่หกนะครับ เน้นที่หกเข้าที่หกนะครับผมส่วนหากับขึ้นไปล่างนะครับ แต่ส่วนหาขึ้นในบนนะครับผมขอให้ครับ ส่วนตัวเลข ที่ ให้ครบบนนะครับให้ครบบน เข้านะครับครบบนสามตัวนะครับผม นี่ครับ หนึ่งห้าเก้านะครับเข้าสามตัวนะครับผมส่วน หลักร้อยนะครับเข้าที่ห้านะครับผมเข้าเข้าที่เก้านะครับเข้าที่เก้า ส่วนหลักสิบหลุดนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยหลุดนะครับ จับคู่กับหลุดนะครับผมจับคู่ให้สองตัวหลุดนะครับ ส่วนสามตัว ของรอบอของงวด นี่ก็หลุดนะครับสำหรับชุดตัดนะครับผม ส่วนล่างนะครับล่างก็หลักสิบให้หก ห้าศูนย์นะครับเข้าที่หกนะครับ ก็เสียไปแต้มเดียวครับพี่น้องเสียไปแต้มเดียวครับให้หกศูนย์หกสองนะครับ ก็เรียกออกหกสามนะครับผมก็ ผิดแค่แต้มเดียวนะครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายนะครับผม โค้งสุดท้าย ก็จับคู่อะไรก็ไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับก็ให้ตัวเก้าแหละครับโค้งสุดท้ายแต่ว่า มาเพิ่ม มาเพิ่ม สามตัวนะครับสามตัวก็ให้หาเก้าสามหา หนึ่งเก้าศูนย์เก้าสามแล้วก็ห้าแปดสามเก้าหนึ่งสามเจ็ดเก้าสามเพิ่มมาห้าหนึ่งเก้านะครับเป็นตัวเน้นด้วยนะครับ เป็นตัวเน้นด้วยนะครับผมห้าหนึ่งเก้านะครับ ก็เข้าโต๊ดไปนะครับผมสำหรับ งวดวันที่หนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเข้าโต๊ดนะครับสามตัวโต๊ดนะครับผมหลักร้อยก็เข้านะครับหลักร้อยให้เก้ากับห้านะครับ ก็เข้า นะครับผมตัวรูดเข้าบนเข้าล่างนะครับสรุปแล้วงวดที่ผ่านมาก็ เข้าเต็มๆนะครับ สามตัวก็เข้านะครับ โต๊ดวิ่งเข้าครับแล้วก็ นี่ครับหกสามในตารางนะครับผม ห้าเก้าหนึ่งในตารางนะครับเก้าห้าหนึ่งในตารางเข้าหมดนะครับ เข้าตารางเข้าบนเข้าล่างนะครับผมอ่ะงวดนี้เดี๋ยวเบิ่งกันต่อครับผม พี่น้องของมาแล้วอย่าลืมนะครับผมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับก็สิได้บ่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม อ่าส่วน เลขในตารางนะครับผมเลขในตารางงวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกหกนะครับ งวดที่ถึงนี้นะครับผมก็ มีหนึ่งแปดสองหกเก้าเจ็ดเอ้ย หนึ่งแปดสองหกเก้าสี่ห้านะครับผม สี่ห้านะครับ ส่วนตัวรูด บนนะครับรูดบนแปดกับสี่นะครับแปดกับสี่ แปดกับสี่นะครับกับว่าแน่นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ทันอ่าแอดยังไม่ทันได้ เอา เน้นนะครับแปดกับสี่นะครับผม ก็ไม่แน่เดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายแอดอาจจะ มีเลขเปลี่ยนหรือบ่จังใดก็บ่จักนะครับผม ลงเทือแปดนี่ครับแปดอาจจะบ่ค่อยนั่นปานใดนะครับผม อาจจะเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวค่อยอีกสัก อีก วันที่สิบสามนะครับวันที่สิบสามอาจจะสรุปให้นะครับเดี๋ยวสรุปโค้งสุดท้ายนะครับผมอ่ะมาเบิ่งกันต่อครับอ่าสำหรับโค้งสุดอ่าสำหรับครบบนนะครับสำหรับครบบนก็มีสี่ ห้า หก เจ็ด สาม เก้า สองนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด สาม เก้า สองนะครับผม หลักร้อยก็มีสี่ เจ็ด เก้านะครับหลักร้อยมีสี่ เจ็ด เก้านะครับสี่ เจ็ด เก้า หลักสิบก็ห้า หก เจ็ด หลักหน่วยก็สาม สี่ สองนะครับผม เน้นที่สามกับสี่นะครับหลักหน่วย ส่วนจับคู่นะครับหก สาม หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับเจ็ด สองแล้วก็หก สองนะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัว สามตัวก็มี เก้า หก สาม เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สี่ เก้า หก สองและก็ เก้า เจ็ด หกนะครับ ตัวเน้นก็ตามที่ขีดเส้นใต้นะครับตัวเน้นนะครับผมสำหรับจับคู่ก็มีหก สาม หก สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ครับตัวเน้นนะครับผมอีกมือสรุปนะครับมือสรุปอาจจะมัด อ่าลด อ่าสรุปอาจจะตัวเลขอาจจะน้อยลงกว่าเก่านะครับผม ตอนนี้ให้ไปเบิ่งก่อนนะครับ อ่าสำหรับ เลขล่างนะครับผมเลขล่างก็ อ่าวิ่งล่างก็หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองนะครับ มาครบล่างนะครับก็หนึ่ง สอง สี่ แปด ห้า เก้านะครับหนึ่ง สอง สี่ แปด ห้า เก้านะครับผม ส่วน อ่า หลักสิบนะครับสอง สี่ แปดนะครับผมสอง สี่ แปด ก็ สองกับแปดนะครับเน้น นี่หนึ่งกับห้า ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็ สอง ห้า สอง เก้า สอง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่แล้วก็หนึ่ง ห้านะครับ หนึ่ง สี่แล้วหนึ่ง ห้านะครับผม ตัวนี้ครับ เก้า ห้ากับเก้านะครับห้ากับเก้า ตัวเน้นนะครับห้ากับเก้านะครับห้ากับเก้า สองกับแปดนะครับ ส่วนจับคู่ก็สองห้าสองเก้า ตัวเน้นนะครับผมสองห้าสองเก้าตัวเน้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางมันนี้ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเขาไม่รู้นะครับผม ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับ แต่บ่มากะ เบิ้งเพื่อความบันเทิงนะครับผมชอบจัดขัดผ่านนะครับไม่ชอบที่จะจับคู่ก็จับกันเองได้ในตารางนะครับ มีมาให้เห็นแน่หนึ่งคู่นะครับในตารางนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมโชคหมานถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันนะครับ อ่า ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ เดินทางไปในมาไหนขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ